สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเราเตอร์ 4G นะครับของ TP-Link รุ่น MR200 นะครับ เราเตอร์ตัวนี้สามารถใส่ซิม TOT ได้นะครับ สามารถจับคลื่น TOT band 40 2300 ได้นะครับ สัญญาณผมก็จะมีประมาณ 2 ขีดนะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหาเราเตอร์ตัวนี้มาใช้ สำหรับใส่ซิมเน็ตซิม 4G อะไรก็สามารถซื้อมาใส่ได้นะครับ ก็จับสัญญาณได้ประมาณนึงอยู่ แต่ก็ไม่ถือว่าดีมากนะครับ แต่ก็ดีกว่าตัวที่เป็น AirGuard หรือว่า Pocket Wi-Fi บางรุ่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีเสาสัญญาณ 4G นะครับ 2 เสา ส่วนเสา Wi-Fi จะอยู่ในตัวเครื่องนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ไปหาซื้อมาลองดูกันได้ครับ ข้อแนะนำอย่างหนึ่งของเราเตอร์ตัวนี้ครับ คือ เราควร หมุนเสา ตัวเนี้ย เพื่อ 2 ตัวนี้เพื่อหาสัญญาณนะครับ อาจจะใช้แอป หาสัญญาณควบคู่ไปด้วยนะครับ ซึ่งผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ว่าเป็นแอปตัวไหน หาทิศทางว่าสัญญาณ ทางไหนดีนะครับ ยิ่ง สัญญาณลบต่ำยิ่งดีนะครับ แต่ส่วนมากก็ถ้าสัญญาณไม่แรงก็จะได้ประมาณ 2 ขีดนี่แหละ แต่ถ้าพื้นที่ไหนไม่มีสัญญาณเลยก็ประมาณขีดหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราเตอร์ตัวนี้จะเป็นแบบ non CA นะครับ คือ ไม่สามารถรวมคลื่นได้นะครับ แต่ถ้า เป็นโทรศัพท์บางรุ่นก็จะรวมคลื่นได้ 2 CA หรือว่า 3 CA ก็แล้วแต่รุ่นของมือถือนะครับ แต่เราเตอร์ ส่วนมากนะครับก็ จะไม่รวม CA นะครับ คือ non CA มีส่วนน้อยครับที่ 2 CA แต่ว่าราคาก็น่าจะสูงครับ ประมาณ 5,000 กว่าถึง 10,000 ได้ครับ อาจจะมีเป็นบางตัวครับ แต่ในไทยผมยังไม่เคยเห็นว่ามันจะมี 2 CA ครับ ที่เห็นก็จะเป็น 2 CA ที่ไม่จับคลื่น 2,300 ครับ เป็นของ ASUS เป็นเราเตอร์ 4G เหมือนกันนะ แต่จับคลื่น 2,300 นี่ไม่ได้นะครับ ก็คือใช้กับซิม TOT ไม่ได้นั่นเอง คือถ้าใช้ได้ก็ใช้ได้แต่ 3G นะครับ ที่ผมเห็นมานะ ไม่รู้ว่า จับ 2CA ได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็ว เน็ตของ TOT ในคอมดูนะครับ ว่าจับสัญญาณแล้วจะได้ประมาณกี่เมกนะครับ ครับ มาลองทดสอบจากเว็บแรกดูนะครับ นี่ครับผม เชื่อมสัญญาณของเราเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นคลื่น 5G นะครับ มาลองเว็บแรกดูครับว่าจะได้ความเร็วเท่าไหร่ ความเร็วมันขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่นะครับ ซึ่ง ความเร็วก็ เร็วช้าต่างกันไปครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ นี่ผมอยู่ใกล้เสาประมาณ 300-400 เมตรเองนะครับ ก็ความเร็วก็ได้ประมาณแค่นี้นะ นี่ครับ อัปโหลดก็วิ่งประมาณนะไม่เกิน 5 เมกนะครับ ส่วนมากก็วิ่งประมาณ 5 เมกอ่ะ 4-5 เมกนะครับ อัปโหลด ส่วนดาวน์โหลดก็ได้ประมาณ 20 เมกนะครับ ถ้าใช้เราเตอร์ตัวนั้น แต่ถ้าใช้โทรศัพท์ผมนี่ก็ได้ประมาณ 30-50 เมกนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่มันเป็น จับคลื่นแบบ 2 CA นี่ครับเว็บแรก มาดูอีกเว็บหนึ่งนะครับ เนี่ยความเร็วก็ เมื่อกี้ 20 เมกใช่ไหม แต่มันก็ตกลงมาขึ้นขึ้นลงลงแบบนะครับ เหมือนสัญญาณมันไม่ค่อยนิ่งครับ ขนาดอยู่ใกล้เสานะ มาดูเว็บของ TOT บ้างนะครับ เห็นไหมครับว่าสัญญาณมันไม่ค่อยนิ่งครับ เดี๋ยวก็ 5 เมก 10 เมก แล้วก็ 20 เมกครับ ดาวน์โหลดได้ประมาณ 13 ส่วนอัปโหลดก็ประมาณนะ 4-5 เมก 6 เมกแค่นั้นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้สัญญาณผมขึ้นเป็น 3 ขีดแล้วนะครับ แต่ความเร็วที่ได้ก็ประมาณนั้นนะครับ 20 เมก ไม่เกินนั้นนะครับ 20 อย่างมากสุดก็ 25 เมกนะครับ มาทดสอบใหม่ดูครับ เมื่อสัญญาณเต็ม 3 ขีดจะได้เท่าไหร่ เนี่ย ไม่เกิน 25 เมกครับ ถึงสัญญาณจะเต็มนะครับ นี่ครับก็ประมาณนะ 20 เมกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่ซื้อเราเตอร์ตัวนี้มาแล้วครับ แต่ว่ายังตั้งค่า APN ไม่เป็นนะครับ ก็ให้เข้ามาที่หน้านี้ก่อนครับ รหัส 192.168.1.1 นะครับ ให้พิมพ์ตรง ช่องใส่ลิงก์นะครับ แล้วก็มาล็อกอินให้เรียบร้อยครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ครับ แล้วให้เรามาที่ตรงคำว่า สูงนะ อันนี้ผมแปลเป็นไทยนะ แล้วก็ มาที่เครือข่ายครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ต มันจะมีตรงนี้ครับคำว่าสร้างโปรไฟล์ ถ้าเราเอาซิมมาใส่ตอนแรกมันจะไม่ขึ้น อะไรตรงนี้นะ กดสร้างโปรไฟล์ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อ โปรไฟล์เป็น tot นะครับ tot 3G หรือว่า tot 4G ก็ได้ แล้วก็ตัวเนี้ย ตรง PDP ให้เลือกเป็น IPv4 กับ IPv6 นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นคงที่ แล้วก็ APN ตรงนี้ให้ พิมพ์ว่าอินเทอร์เน็ตเหมือนในโทรศัพท์นะครับ พิมพ์ว่าอินเทอร์เน็ต ส่วนตัวนี้จะใส่อะไรก็ได้ครับ ใส่ตัวนี้ก็ได้ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่ผมจะใส่ครับ แล้วกดตกลงครับ นี่คือโปรไฟล์ผมมีอยู่แล้วครับ นะมันก็เลยไม่ให้ทำนะครับ คือผมตั้งไว้แล้ว นี่สัญญาณนะครับ ยิ่งตัวนี้ยิ่งลบน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ความแรงของสัญญาณประมาณ 75% แล้วไอ้ตัวนั้น ผมรู้สึกว่าที่ผมทดลองมา ยิ่งมันมีค่าสูงมากเท่าไหร่ มันยิ่งดีครับตัวนั้น ความเร็วเน็ตยิ่งดี ตัว SNR นะ ยิ่งไปประมาณ 20 กว่านะ ความเร็วเน็ตวิ่งเร็วมากเลยครับ ถ้าเราหมุนเสาสัญญาณของเราเตอร์ ให้ไปตรงกับ ตัวสัญญาณที่มันปล่อยมาแบบ ปล่อยมาจากเสาอ่ะ เนี่ย แล้วตรงเนี้ยผมจับ แบนด์ 40 นะครับ ตรงคำว่าวงดนตรีอ่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะประมาณนี้ แบน40คือ 2,300 นะครับ ก็ สำหรับอันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ มาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักเราเตอร์ ใส่ซิม 4G นะครับ คือถ้าเพื่อนๆไม่อยาก แชร์ Wi-Fi จากโทรศัพท์ให้เครื่องโทรศัพท์มันร้อนก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ เนี่ย ก็ถือว่าจับสัญญาณดีอยู่นะ ประมาณตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 2,900 นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะลดเหลือประมาณ 2,800 2,700 นะใน Shopee ผมไปซื้อมานะครับ ก็สำหรับใครที่อยากหาเราเตอร์ดีๆสักตัวก็ผมก็แนะนำตัวนี้อยู่นะ ก็คุ้มราคาดีนะครับ แต่ก็จะมีตัวที่ถูกลงกว่านี้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าสัญญาณมันจะเป็นยังไงนะ หายไปละอีกหนึ่งขีด
ครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวการใช้งานแบบบ้านๆนะครับ รีวิวเราเตอร์ใส่ซิม 4G ตัวนี้
สำหรับใครที่สงสัยหรือว่ามีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามนี่เองครับ ก็เผื่อมีข่าวสารอะไรมาอัปเดต ผมก็จะเอามาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ มีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับพวกซิมเน็ตอะไรเกี่ยวกับ IT บ้างนะ หรือว่าใครอยากให้ผมทำ คลิปอะไรเกี่ยวกับ เราเตอร์ตัวนี้อีกก็ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ครับ ผมอาจจะ เอาซิมตัวอื่นมาทดลอง สัญญาณกับเราเตอร์ตัวนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ส่วน แอปที่จะใช้ค้นหาสัญญาณ ผมจะ ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ล่างคลิปนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ